<laughs> จากคอน10กว่าดาวตอนนี้ลดมาเหลือเท่านี้แหละ น้ำตาจะไหล งั้นผมต้องใช้ไม้เขาเรียกว่าไม้เด็ดของผมแล้ว จึ๊บมือกูเร็วมีชัยไปกว่าครึ่ง มือกูเร็วกูมีชัยไปกว่าครึ่ง ตรงนี้แหละตรงปลายเมฆนี่แหละมันคือตำแหน่งของ carry ฮีโร่ที่จะมากอบกู้สถานการณ์มันมีแค่ตัวเดียว มาเลยลูกพ่อ สุดยอดลูกรักเดี๋ยวผมขอจัดเซตก่อนนะเป็นสมรภูมิ ผมว่าอันนี้ดีสุดนะ อันเนี้ยดีสุดแล้ว โอเคมันเป็น rune อะไรอ่ะ พลังโจมตี9อัตรา critical บวก7จอเกาะบวก6 4ความเสียหายบวก 36% บวกความเสียหาย critical นั้นแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ 10% ความเร็วโจมตี 10% โอเคอันนี้น่าจะสมดุลสุดละ <sighs> มาดูซิว่าตัวแก้เกมของผมอ่ะมันจะแก้เกมได้จริงหรือเปล่า แม่งเลย การแพ้เยอะทำให้คนเป็นโรคจิต <laughs> โอเคเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับผม ไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่อภิมหากาพย์ลงแรงเดอะลงแรงปวดกระบาล <laughs> ลงแรงเดอะซีรีส์มาของจานเจบ้าเอ้ย กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะฮะแล้วผมก็คือจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะแล้วซีรีส์ที่คุณกำลังรับชมอยู่คือลงแรงปวดกระบาลนะฮะเนื่องจากแพ้เยอะแพ้เยอะทุลิ้นกูเป็นอะไร ลิ้นกูเป็นอะไรแม่งไอ้ทั้งหมดเป็นความผิดของไวโอ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลงแรงปวดกระบาลนะฮะเนื่องจากผมแพ้เยอะเกินไปผมจึงต้องหยิบ carry ที่ผมมั่นใจมากที่สุดว่าสามารถพลิกสถานการณ์ได้และก็ชนะได้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนมานั่นคือสลิมครับผม อย่านะไบโอ กูบอกว่าอย่าไงไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจเหรอไม่เข้าใจเหรอฮะ อ้าวยืนวัดปะล่ะ ยิงนานกูได้เปรียบนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้สอง โดนฟิตเอ้ยปลาดักหน้าสามชั่วโคตร <laughs> เฮ้ยพ่อหนุ่มมาทำอะไรที่บัฟแดงพวกฉันน่ะ แจ๊ดึกซี่แจ๊ดึกซี่แจ๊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  เฮ้ยถ้ารู้ได้ไงวะ นี่ไงฟอเรนติโนก็ฟอเรนสิวะฟอเรนก็ฟอเรนสิวะ อาญาได้สองได้สามไบโอ ปลาดักหน้ากูดักไปทางไหนวะเนี่ย <laughs> เนื่องจากคุณน่าจะเห็นประวัติการแพ้ของผมแล้วน่าจะมา 7-8 เกมติดต่อกันได้มั้ง น้ำตาจะไหลได้ทำไปเล่นไป มันแพ้เยอะเกินไป 7-8 เกมเอาทำเอาคน เอาทำเอาคนลิ้นพันได้เลยอะ เกือบเสียสติกันเลยทีเดียวเชียว ยาเอ้ยแม่งก็เอาหอกกายสิทธิ์กูไปแดก ลิ้นพันกันมากเลยแม่ตาดีโน สองคนนี้จ้องจะเซ็ตหย่อผมอยู่ <laughs> เนี่ยยิงเข้ามาในป้อมสิวะกลัวที่ไหนล่ะเกรงใจหรอกนะในเคยว่าไม่กล้าเกินใจ <laughs> เพลงโคตรเก่าเลย ปาแบบดิจิตอลโดนนะนะ มึงเอ้ยอ้าวเรียบร้อยดิอ้าวกูเนี่ยแหละเรียบร้อยเฮ้ยกูรอด กูรอด กูช่วยได้แค่นี้นะเพื่อน ไปละบาย สู่ขิดที่ดือ ป๋าหอกแบบดิจิตอลโอ้โหเรียบร้อยกูดอกนี้ไปหวันแน่นอนกูอ้าวรอดเฮ้ยตีมี่ save ดีว่ะ save สวยเพื่อน save สวยตอนนี้สถานการณ์ก็ถือว่าคงเส้นคงวาไม่ได้ได้เปรียบแล้วก็ไม่ได้เสีย แม่งโดดอยู่กับที่ พุ่งยัดตูดมาเลยเพื่อนสวยนี่นี่ตายตายมึงตายกูบอกแล้วนี่นี่ โดนนั่นน่ะ ไม่โดนว่ะแย่ skill มันน่ารำคาญเว้ยอาญาเนี่ยสกอย <laughs> จริงๆมันไม่ใช่สกอยหรอกฮะมันอยู่ที่ตัวคนเล่นด้วยว่าเขาจะเล่นออกมาได้ดีหรือจะแค่ก่อแบบ คนเดียวไปทั้งเกมไม่ทำอะไรเลยไม่เดินเลนช่วยไม่เขาเรียกว่าอะไรจริงๆตัวมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้อยู่แล้วแหละแต่ค่อนข้างที่จะโกงอยู่นะ ใช่ไหมอันนี้ผมพยายามพูดช่วยแล้วนะเฮ้ยข้างบนเขาทำอะไรไม่ใช่ข้างบนสิ อ้าวเฮ้ย นี่ไงเอาป่ะโอ้โห โอ้โห ผมขอโทษครับพี่ผมผิดไปแล้ว <laughs> ห้าวไปหน่อยโอ้โห ตีมี่เล่นดีมากแม่ ตีมี่เล่นดีเฮ้ยชอบ คนที่เล่น roam ดี roam เก่งแบบนี้เป็นที่ชอบชื่นชอบของทุกคนจริงๆเว้ย carry อย่างผมนี่ยืนปรบมือสัก10 ปี เลย ถอยถอยถอยมาเพื่อนอ้าวโดนนั่นน่ะ จริงๆผมยืนซอยฟรีได้เลยนะเนี่ยกับฟอร์เรนเนี่ย เอามาละยืนซอยให้เพื่อน ยืนซอยฟรีได้เว้ยยืนซอยฟรีได้สวยสวยสวย สวยเพื่อนสวยโลนสวยโลน ปลาโดนอีก ไม่ตายปะ ปลาโดนอยู่นะเมื่อกี้แต่ไม่ตายปะ โดนล่างอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเวเลสกระโดดผมจบเลยนะเนี่ย อันตรายว่ะ ท่าไม่ได้เลย เวเลสเลือดเต็มอยู่เว้ย ฝากไว้ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ป่าถือว่าเล่นดีจัดๆเลยนะเอเลนดอร์เนี่ย แต่ตอนนี้เลนล่างแม่งยังคงเส้นคงวาอยู่เลยเนี่ย ต้องกดไวโอมากกว่านี้ว่ะ เพราะถ้าปล่อยให้นางกิ้งยิงได้นี่โอ้โหบอกเลยไซส์แตก ยิ่งเป็นสลิมด้วยโอ้โหบอกเลยไซส์แตก แต่ถ้าผมได้ยัดนางก่อนก็รู้เรื่องเหมือนกันขอแค่ได้ยิงก่อนก็รู้เรื่องเหมือนกันล่ะค่ะเฮ้ยไม่มีตัวคุ้มกะลาหัวแล้วนะมึงอะ แม่งหาแนวยิงไม่ได้เลยวะ ถ้าหาแนวยิงได้ผมน่าจะฆ่าได้นะ แต่มันติดไอ้ตัวนี้นี่สิ เวเลสเนี่ย รู้ไหมแกทำให้งานฉันของ ลิ้นผ่านกันแม่งเลย รู้ไหมแกทำให้งานของฉันมันลำบากขึ้นนะเวเลส อ้าวมือลั่นอีกโอเคจบแล้วชีวิตกูบายยอมแพ้แม่งเลย <laughs> โอ้ยชีวิต ไม่แปลกใจหรอกที่แพ้หลายๆตาติดแต่สมองมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจนวะเนี่ย ได้ไหมได้แล้วได้แหละ ต้องมีคนเขินตัวบิดขึ้นบ้างในจังหวะนี้ ปาหอกกายสิทธิ์ไปหัวใครไม่รู้หัวกูไม่เกี่ยวเฮ้ยโดดลงแบบดิจิตอลแม่งโดนยิงแล้วค่อยโดดกูชีวิต <laughs> ปาหอกกายสิทธิ์ไปแล้วหัวใครไม่รู้หัวไบโอรับไปแล้วหนึ่ง แม่งเอ้ยถ้าอยู่ใกล้กว่านี้ฆ่าได้นะตีมี่โดดใส่ชัวร์เลย โดน แม่งเอ้ย เฮ้ยใครเข้าไปวะ เอาเลยสิแกอ้าวเฮ้ยเพื่อนกูแตก อ้าวโดนนั่นน่ะ โดนนั่นน่ะเพื่อน อีทำไมมันตึงเปรี้ยขนาดนี้วะ ไม่มีโอกาสยิงดีๆเลย เฮ้ย ไม่ได้กินไม่ได้กินโดกูรู้ทันโด เอายืนซอยฟรีสิครับแบบนี้แต่เพื่อนกูตายหอกไปแล้วเหี้ย สวยเพื่อน นี่ไง <laughs> เหมือนทำหน้าที่เป็นตัวประกอบน้ำตากูไหลเลย เรามาช่วงท้ายเรามาปลายเรามาปลายเดี๋ยวใจเย็นๆสิวะ กูนั่งท่าบ้าอะไรวะเนี่ย <laughs> นั่งเล่นเกมท่าทุเรศมากเลยไม่อยากให้คนอื่นมาเห็นเลยท่าเมื่อกี้ <laughs> มาแล้ว active เลนล่างครับเอามูลาดเอาเกมนี้มีมูลาดด้วยนี่หว่า ลืมไปเลยนางอยู่บน กับลิงด้วย ไม่ค่อยได้เจอลิงเท่าไหร่ด้วยหัวใครไม่รู้หัวกูไม่เกี่ยวไม่โดนเว้ย แม่ก็เลย นางน่าจะโดดยัดเลยมั้งหรือไม่ก็ไม่โดดเลย มา ในที่สุดก็ได้ป้อมสักทีเกือบ10 นาทีเนี่ย เนี่ยอยากกินแก๊สเอ้ยแน่นไงฮัลโหลเอากูแล้วว่าแล้วไอสัตว์เอ้ย เสีย carry ไปเหมือนกันสิ เฮ้ บอกว่าเป็นตัวที่ตัวเองมั่นใจมากสุดตอนนี้ก็ยังไม่ได้โชว์เฟี้ยวโชว์เทพอะไรเลยนะจริงๆนะ มีแต่เอเลนดอร์แย่งผลงานแย่งซีนเขาเก่งจริงคนคนนี้ดูสิ โอ้โห มันหน้ามันโหนกแล้วหลอดน่ะ แม่งเอ้ยเขินอายยิบหาย <laughs> เขาเล่นเก่งกว่า no เขาเท่กว่าทั้งที่เขาจะเท่กว่าเราไม่ได้นะ ถือว่ามันเป็นฝีมือแล้วได้ไหม การมีดวงกดเจอทีมดีๆก็ถือว่าเป็นฝีมือได้นะ นะเป็นไงกูแถได้หมดเลย เวไหนกูก็แถได้โด ไปตีมี่ไปกันไว้แล้วซัมมาเราเทมีเช็คพุ่มด้วยหอกายสิทธิ์ไม่เจออ้าวไวโอสัตว์เจอกูมึง เจอกูทนมันหลายนัดนี่ไง นี่ไง นี่ไงมันเขี้ยวมันเขี้ยวอย่าให้พี่ได้ยิงเพราะพี่ไม่เหมือนใครพี่มันซาดิส พี่มันซาดิส ปาหอกเข้าไปในพุ่มไม่เจอใครขอแดงได้ไหมเพื่อนกูไหว้แล้วให้กูเถอะ เวนเอ้ยเฮ้ยเขาเจอลิงกูปาหอกกายสิทธิ์ดักหน้า <laughs> panic ฮะเล่น carry เราต้อง panic ไว้ก่อนนะครับถ้าเล่นตัวบางเนี่ย นะเป็นไงยังแวะมาสอนได้อีกแถเก่งจริงเลยกูเอาสิวะ นี่ไงอ้าวไม่โอ้โหกูเปิดนี่ไม่โดนกูไปแล้วกูโมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะ โมโหแล้วนะเฮ้ย โมโหแล้วเนาะไม่ไงปลาหอกกายสิทธิ์ไปดึงทีหัวใครไม่รู้หัวกูไม่เกี่ยวแล้วหนึ่งกลับดีกว่า ไม่ได้โชว์ธงโชว์เทเอ้าตายแล้วเว้ยรถแห่มาสิวะ ว้าว ได้เวลา ได้เวลาอ้าว เวลาบ้าอะไรเพื่อนกูตายหายไปหมดแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเก็บคลิปนี้ไว้ให้มูลาดเล่นดีกว่า นี่ไง ผมยิงแรงเหมือนกันนะเมื่อกี้ เวเลสโดนนิดโดนหน่อยก็จะบุ้มเลยนะเมื่อกี้ เฮ้ยปาหอกไอ้สิทธิ์เช็คไปทีนึงไม่โดน หรือโดนวะได้ยินเสียงแปลกๆนะเมื่อกี้เฮ้ยฟอเรนมันเอาฟอเรนมันเอาบวกสิเพื่อนกูเปิด ulti เปิด ulti เปิด ulti ทะลวงทะลวงทะลวงอ้าวกูไม่ได้ฆ่าทะลวงทะลวงทะลวงนี่ไง ปาหอกไอ้สิทธิ์ดักนะ นี่ไงโอ้โหมางเอ้ยชีวิตบัดซบ ไม่ได้ฆ่า ปาหอกไอ้สิทธิ์ดักหน้า ไม่ได้กระทั่ง assist เพื่อนจะเล่นดีเกินไปแล้วนะ เพื่อนจะเล่นดีเกินไปแล้วนะ ก็รู้ว่าเราแพ้มาเยอะ แล้วจับเจอทีมดีๆสักทีแต่ก็เพื่อนเล่นดีเกินไปอะ เล่นดีจนหมั่นไส้อะ <laughs> นิสัยโคตรแย่เลยเว้ย นิสัยโคตรแย่เลยเพื่อนเล่นดีจนหมั่นไส้ อ้าวสวยเลยฮะจังหวะนี้ซอยยับซอยฟรีซอยฟรีสปอร์ตซอยฟรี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 สปอร์ต นี่ไงตีป้อมแม่งเลยตีป้อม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 โอ้โห คนจริงเขาตีบ้าน ว้าว ทั้งเกมกูเล่นไปเพื่ออะไร <laughs> ก็รู้ว่าเป็นตัวที่ตัวเองมั่นใจนะแต่ เอ้ยได้ที่3ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เอเลนดอร์ที่1ชัวร์ลองมาก็เดซี่ปะมันอ่านว่าดีซี่ไหมหรือดีแลกปะ เล่นดีครับเล่นดีเอาไลท์ไปครับโดยเฉพาะตีมี่นี่เล่นอย่างดีเลย <laughs> เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เราไปเช็คก่อนว่านี่ไม่ใช่การ fake นะกูแพ้มาทั้งวันจริงๆนะ แพ้มาทั้งวันจริงๆนะเนี่ย เพิ่งมาชนะสลิมโอ้โห เอาละฮะคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูด้วยกันด้วยนะครับลิ้นเป็นอะไรก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ